สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องการคำนวณหาแนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาหา คำนวณนะครับหาตัวเด่นของหวยรัฐบาลนะครับว่างวดที่จะถึงนี้นะครับเราจะได้เด่นอะไรนะครับ ครับไม่รอช้านะครับ เรามาคำนวณ สูตร ของรัฐบาลนะครับ เราจะมาเริ่มจาก งวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่งสองครับเราจะใช้ สูตรแรกนะครับ สูตรแรกก็คือ เราจะใช้หลักพันนะครับ หลักพันก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวนี้ บวกด้วยสิบบนนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งนะครับหนึ่งนับเพิ่มเป็นสองแล้วก็นับถอยนะครับ เป็นหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองนะครับเด่นสูตรแรกนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นบนนะครับเป็นเลขเลขชุดบนนะครับ แล้วก็สูตรที่สองครับ สูตรที่สองเราจะใช้ หลักร้อยนะครับ บวกด้วย หน่วยบนนะครับ แปดบวกสองก็จะเป็นสิบนะครับเป็นศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มครับเป็นหนึ่ง ครับมาดูงวดต่อมาครับออกสองศูนย์สองนะครับ ก็เข้าที่ เลขสองนะครับ สองแล้วก็ศูนย์นะครับ เป็นตัวชุด สิบหน่วยบนนะครับ แล้วก็ ส่วนหลักร้อยครับหลักร้อยเราก็จะใช้ หลักร้อยคือแปดตัวนี้นะครับ แปดบวกแปดนะครับเอาบวกกับตัวมันเองนะครับแปดบวกแปด ก็จะเป็นสิบหกนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกนับเพิ่มนะครับหกเป็นเจ็ด เจ็ดแล้วก็เราจะเอาผลลัพธ์ตัวนี้นะหก หกตัวนี้นะครับหกบวกหกนะครับบวกกับตัวมันเองนะครับหกบวกหกก็จะเป็นสิบสองก็คือสองนะครับ ตัวนี้คือหลักร้อยนะครับ เราจะมาจับใส่ชุดสองตัวนะครับก็จะได้ เข้าที่เลขสองนะครับได้สองศูนย์สองนะครับ สูตรนี้ทำรวมเลยนะครับ ทำรวม ทั้ง สิบหน่วยบนแล้วก็หลักร้อยนะครับ ครับต่อมาครับ เหมือนเดิมนะครับใช้หลักพันนะครับ หลักพันก็คือเจ็ด บวกด้วยสิบบนนะครับ เจ็ดบวกศูนย์ ก็จะได้เจ็ดนะครับ เจ็ดนับถอยนะครับ ก็จะได้หกบวกเพิ่มครับก็เป็นแปดได้เด่นหกเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็สูตรที่สองครับตอนนี้ สองบวก สองนะครับร้อยบน บวกหน่วยบนนะครับ สองบวกสองก็จะเป็นสี่ครับสี่นับเพิ่มครับเป็นห้า แล้วก็หลักร้อยครับหลักร้อยก็คือสอง สองตัวนี้นะครับสองบวกสองนะครับบวกกับตัวมันเองนะครับสองบวกสองก็จะเป็นสี่ สี่นับเพิ่มครับสี่เป็นห้า แล้วก็ผลลัพธ์ตัวนี้นะครับสี่บวกสี่ก็จะเป็นแปดนะครับ เพราะฉะนั้นได้เด่นหลักร้อยนะครับสี่ห้าแปด ครับมาดูครับงวดต่อมาออก สี่ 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 หกนะครับ ก็เข้าที่เลขหก สองตัวนะครับหกสี่ แล้วก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือสี่ เข้าที่สี่นะครับ จะได้เป็นสี่ สี่ สี่ หกนี่ครับ ครับมาดู งวดต่อมาครับหลักพันนะครับ หลักพันก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกด้วยสิบบนนะครับก็คือสี่ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้านะครับ ห้านับถอยครับเป็นสี่ แล้วก็นับเพิ่มนะครับเป็นหกนะครับได้เด่นสี่ห้าหก สูตรที่สองครับ สี่หลักร้อยนะครับบวกด้วยหน่วยบนครับก็คือหก สี่บวกหกก็เป็นสิบนะครับเป็นศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มครับเป็นหนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่ง งวดที่ผ่านมาครับออกห้าหนึ่งนะครับ หลักร้อยครับหลักร้อยก็คือสี่ตัวนี้นะครับ สี่บวกกับตัวมันเองสี่บวกสี่ก็จะเป็นแปด แปดตัวนี้นับเพิ่มครับแปดเป็นเก้า แล้วก็เอาผลลัพธ์ตัวนี้ครับแปดบวกกับแปดก็จะเป็นสิบหก เรามาดูผลลัพธ์กันครับ สูตรแรกครับเข้าที่เลขห้านะครับ สูตรที่สองก็เข้าหนึ่งนะครับ ส่วนหลักร้อยครับหลักร้อยก็คือเก้านะครับเก้าห้าหนึ่ง มาสามตัวนะครับ ครับคราวนี้เรามาคำนวณหา งวดที่จะถึงนะครับ ใช้หลักพันนะครับหลักพันก็คือสามนะครับสามตัวนี้ สามบวกด้วยสิบบนนะครับสามบวกห้า สามบวกห้าก็เท่ากับ สามบวกห้าเป็นแปดนะครับ แปด นับถอยครับ นับถอยก็คือเจ็ด นับเพิ่มครับก็คือแปด เอาขออภัยครับเป็นเก้านะครับ นับเพิ่มเป็นเก้านะครับ แล้วก็สูตรที่สองครับ สูตรที่สองก็ใช้หลักร้อยครับ บวกด้วยหน่วยบนครับ ก็จะได้ ศูนย์นะครับ ก็คือสิบ เป็นศูนย์ นับเพิ่มนะครับก็เป็นหนึ่ง ส่วนหลักร้อยครับหลักร้อยก็คือเราเอาตัวนี้นะครับสามเอา ขออภัยครับเก้า เก้าบวกกับเก้านะครับ เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปดนะครับ แปดนับเพิ่มครับแปดนับเพิ่มเป็นเก้า แล้วก็เอาแปดตัวนี้นะครับบวกกับตัวมันเองแปดบวกแปดก็จะเป็นสิบหก หลักร้อยก็คือแปดเก้าหกนะครับ คราวนี้เรามาจับคู่ชุดนะครับ คู่ชุดของงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ก็จะได้ ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า คราวนี้หนึ่งครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้าครับ คู่ชุดนี้นะครับจากสถิติจะเป็น ตัวบนนะครับสองตัวบนนะครับ สองตัวบนหลักร้อยนะครับก็คือตัวนี้นะครับแปดเก้าหกนะครับ เอามาจับใส่คู่ชุดตัวนี้นะครับ ครับแล้วก็มีอีกสูตรนะครับมีอีกสูตรมาแนะนำให้ ทุกคนได้ ดูนะครับ อีกสูตรนะครับก็คือ สูตรนี้ครับ เริ่มจากงวดแปดหนึ่งสองนะครับ สูตรนี้เราจะใช้สามตัวบนนะครับ ก็คือบวกกันเป็นร้อยมาลัยนะครับ ตัวนี้แปดบวกหนึ่งก็จะเป็นเก้าครับแล้วก็หนึ่งบวกสองก็จะเป็นสาม แล้วก็เอา สองตัวสองตัวล่างนะครับ มาตั้งนะครับสี่กับหก ก็จะได้เอาตัวนี้มาบวกครับเก้าบวกสี่ก็จะเป็นสิบสามนะครับ แล้วก็สามบวกกับหกก็จะเป็นเก้าครับ คราวนี้เราเอาสามตัวนี้ครับสามบวกกับเก้านะครับ สามบวกกับเก้าก็จะเป็นสิบสองครับเป็นตัวเด่นนะครับ เด่นตัวเดียวนะครับตัวนี้ เราได้แล้วสูตรสูตรแรกนะครับได้เด่นที่สองนะครับ แล้วเรามาบวกเพิ่มนะครับเอาสองตัวบนนะครับ สองตัวบนคือหนึ่ง สองนะครับมาตั้งนะครับบวกด้วย สาม เก้านะครับ สามบวกหนึ่งก็จะเป็นสี่นะครับแล้วก็เก้าบวกกับสอง ก็จะเป็นสิบเอ็ดครับเป็นหนึ่ง คราวนี้เราเอาสี่บวกหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้า ห้าบวก สี่นะครับผลลัพธ์ตัวที่ห้านะครับมาบวกกับสี่ก็จะได้เก้า เก้านับเพิ่มครับเป็นศูนย์ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นก็คือ เก้ากับศูนย์นะครับ เด่นตัวนี้ครับ แล้วก็ สองนะครับ แล้วก็เอาสองชุดนี้ครับสองตัวนี้มาจับคู่นะครับ มาจับคู่ก็จะได้ เก้า สอง กับศูนย์ สองนะครับ เป็นเลขสองตัวนะครับตัวนี้เป็นบนล่างนะครับ งวดต่อมาครับออก สองศูนย์สองนะครับแล้วก็หกหกเข้าที่ศูนย์สองนะครับ ตัวนี้เข้าศูนย์สอง ครับต่อมาก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับเอา บวกร้อยมาลัยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ สองบวกศูนย์ ก็จะได้สองแล้วก็สองบวกศูนย์นะครับ ก็จะได้สอง แล้วก็เอา หก หกนะครับสองตัวล่าง จับมาตรงนี้นะครับมาบวกกับผลลัพธ์นะครับ หกบวกสองก็จะเป็นแปดนะครับตอนนี้ก็หกบวกสองก็จะเป็นแปด คราวนี้เราเอาแปดบวกแปดนะครับ แปดบวกแปดก็เป็นสิบหกนะครับ ได้เด่นที่หก สูตรแรกนะครับ แล้วก็สูตรที่สองครับ เอาสองตัวบนนะครับศูนย์ สองมาตั้งนะครับศูนย์ สองบวกด้วยแปด ก็จะได้ศูนย์บวกแปดก็จะได้แปดนะครับ แล้วก็สองบวกแปดก็จะเป็นสิบครับเป็นศูนย์ แล้วก็เอาแปดบวกศูนย์นะครับ แปดบวกศูนย์ก็จะเป็นแปด คราวนี้เราเอาแปดตัวนี้นะครับมาบวกกับแปดครับ แปดมาบวกกับแปดก็จะเป็นสิบหกครับ หกนับเพิ่มครับเป็นเจ็ด ได้เด่นที่หกกับเจ็ดนะครับสูตรที่สอง นี่เด่นหกนะครับ สูตรที่สองคือมันชนที่หกนะครับมันเป็นตัวเด่นนะครับมันไม่ออกหกหกนะครับ มันจะเป็น สี่หกนะครับ ก็ถือว่าสูตรเดินทั้งสองสูตรนะครับเป็นตัวชนตัวนี้ไม่จับคู่ครับ ครับต่อมาครับ หกบวกสี่นะครับก็จะเป็นสิบเป็นศูนย์นะครับแล้วก็สี่บวกสี่ ก็จะเป็นแปด แล้วก็เอาสองตัวล่างครับสี่ สี่มาตั้งนะครับ สี่บวกแปดก็จะเป็นสิบสองครับแล้วก็ สี่บวกศูนย์ก็จะเป็นสี่ คราวนี้เราเอาสองกับสี่มาบวกกันนะครับ สองบวกสี่ก็จะเป็นสิบเป็นหกนะครับเด่นหก คราวนี้เราเอาสองตัวบนครับสี่กับหกนะครับมาตั้ง บวกด้วย สองกับสี่นะครับสี่บวกสองก็จะเป็นหกนะครับ แล้วก็สี่บวกหกก็จะเป็นสิบครับเป็นศูนย์ คราวนี้เราเอาหกกับศูนย์นะครับมาบวกกัน หกบวกศูนย์ก็จะเป็นหก แล้วก็เอาหกนะครับมาบวกกับหกตัวนี้นะครับ หกบวกหกก็จะเป็นสิบสองครับ สองนับเพิ่มครับเป็นสาม ก็จะได้เด่นสองกับสามนะครับในงวดต่อไปครับ ครับงวดต่อมาครับออก งวดล่าสุดนะครับที่ที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าที่ เข้าที่ ห้าหนึ่งเข้าที่หกสามนะครับเข้าล่างนะครับ ออกหกสามล่างนะครับ หกสามล่างครับ ครับคราวนี้เรามาคำนวณหางวดประจำวันที่สิบหกกันนะครับ วันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สูตรแรกครับเราก็จะใช้ ร้อยมาลัยนะครับ หนึ่งบวกกับห้านะครับ หนึ่งบวกห้าก็จะเป็นหก เก้าบวกกับห้านะครับ เก้าบวกห้าก็จะเป็นสิบสี่นะครับเป็นสี่ แล้วก็เอาสองตัวบนนะสองตัวล่างนะครับหกกับสาม มาบวกกันนะครับ หกบวกสามก็จะเป็นเก้าครับ แล้วก็สี่บวกกับหกก็จะเป็นสิบครับเป็นศูนย์ แล้วก็เอาศูนย์กับเก้ามาบวกกันนะครับ ศูนย์กับเก้า ก็เท่ากับเก้านะครับ เด่นตัวแรกนะครับก็คือเก้า คราวนี้เราเอาห้ากับหนึ่งนะครับสองตัวบน ห้ากับหนึ่งนะครับมาตั้ง แล้วก็บวกด้วยศูนย์กับเก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งก็จะเป็นสิบนะครับเป็นศูนย์ ห้าบวกศูนย์ ก็จะเป็นห้านะครับ แล้วก็เอาห้าบวกศูนย์นะครับตัวนี้ ห้าบวกศูนย์ก็จะเป็นห้า คราวนี้เราเอาห้าตัวนี้นะครับมาบวกกับตำแหน่งนี้นะครับ ห้าบวกห้าก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มเป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นงวด ล่าสุดนะครับงวดล่าสุดเด่นที่ ศูนย์ หนึ่งครับศูนย์กับหนึ่งแล้วก็ เก้านะครับ ชุดตัวประกอบครับตัวประกอบแล้วก็จะได้ ศูนย์ เก้านะครับแล้วก็ หนึ่ง เก้า ชุดสองตัวนะครับตัวนี้เป็นชุดบนล่างนะครับของงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ คราวนี้ครับตัวนี้มันมาชนกัน มันมาชนกันกับสูตร ที่แล้วนะครับสูตรที่ผ่านมาก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ชนที่ เก้า ศูนย์ เก้า กับหนึ่ง เก้านะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะครับสูตรนี้เราก็จะเด่นที่ ศูนย์ เก้า ครับ ศูนย์ เก้า กับหนึ่ง เก้านะครับ เป็นชุดเด่นบนนะครับ สองสูตรนะครับ เอาสองสูตรมา มาชนกันนะครับมาทำให้ สมาชิกได้รับชมนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เอา แปดตัวนี้นะครับ แปดเก้าหกนะครับมาเด่นที่ ศูนย์กับเก้านะครับ เด่นศูนย์กับเก้าแล้วก็จะเอาแปดนะครับ จะเป็น แปด ศูนย์เก้า แปด หนึ่ง เก้าจับจะจับเฉพาะตัวเด่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนอาจจะเอาตัวหลักร้อยนะครับมาจับกับชุดอื่นก็ได้นะครับถ้าชอบชุดอื่นนะครับ แล้วก็เก้านะครับ เก้า ศูนย์ เก้า เก้าหนึ่ง เก้า หก ศูนย์ เก้า หกหนึ่งเก้านะครับ ชุดสามตัวครับตัวนี้ อันนี้สองตัวนะครับสองตัวบนนะครับ สองตัวบนนะครับตอนนี้ ของงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ เด่นที่ ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้านะครับ ฟันไปที่หนึ่งเก้านะครับตัวเดียวครับ แล้วก็ตัวนี้ชุดสามตัวครับ ชุดสามตัว ก็ตามนี้นะครับ ของหวย รัฐบาลไทยนะครับ มาเป็นแนวทางนะครับแนวทางการคำนวณ จากสถิติย้อนหลังนะครับมาให้สมาชิกได้ พิจารณานะครับประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ กลับด้วยนะครับอาจจะมา ตัวกลับนะครับอาจจะเป็นเก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าแอดชอบนะครับก็น่าจะเป็น เก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ เป็นชุดเด่นนะครับเด่นที่สามตัวนะครับ เก้าหนึ่งเก้าแล้วก็แปดหนึ่งเก้านะครับ ครับยังไงก็ฝากสมาชิกนะครับเอาเลขมาฝากสมาชิกนะครับจากการคำนวณ ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกอะไรนะครับ ก็คือการคำนวณหาแนวทางนะครับความน่าจะเป็น อาจจะมาอาจจะถูกหรืออาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับ ครับสำหรับ สมาชิกท่านไหนหรือเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วนะครับชื่นชอบในการคำนวณ สูตรนะครับของหวยรัฐบาลไทยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอให้ สมาชิกหรือทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม เป็นผู้โชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆนะครับซื้อตัวไหนถูกตัวนั้นนะครับ แล้วค่อยมาดูหลังหวยรัฐบาลออกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ